คอหวยแห่ขอโชคตาทองงิ้วรายส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์วัดสว่างอารมณ์เห็นเลขลอยวนตรงใจสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยแห่ขอโชคขอลาภ ตาทองงิ้วรายแล้วก็ส่องเลขเด็ด อ่างน้ำมนต์วัดสว่างอารมณ์นะคะไปกันเลยค่ะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ อยู่ที่ ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะใกล้วันหวยออกนะคะจะมีชาวบ้านคอหวยนะคะเดินทางมาขอโชคขอลาภกับตาทอง กันอย่างคึกคักเลยนะคะที่ศาลาการประเรียนนะคะ โดยหนึ่งผู้ที่มาขอโชคขอลาภกับตาทองงิ้วรายนะคะคือนางลำไยนะคะอายุห้าสิบปีนะคะอยู่ที่หนองแขมกรุงเทพมหานครนะคะอาชีพแม่บ้านนะคะ ได้บอกว่าปกติแล้วในช่วงเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่จะชวนครอบครัวมาทำบุญที่วัดนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ยิ่งช่วงใกล้วันหวยออกก็จะชวนกันมาดูเลขเด็ดที่อ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายเพื่อลุ้นโชคบ้างนะคะ เธอบอกว่ามากี่ครั้งก็จะถ่ายรูปกลับไปฝากคนทั้งบ้านให้ช่วยกันดูรอบที่แล้ว เธอได้เลขสองตัวนะคะ ถูกเลขสองตัวนะคะเห็นเลขหนึ่งห้ากับสี่ห้านะคะ ได้พอค่าขนมมาบ้างเธอบอกอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้นำหมวกเสื้อผ้ามาทำบุญแก้บนให้กับตาทองด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะคนขอพรขอโชคขอลาภกับตาทองแล้วก็ต้องส่องเลขอ่างน้ำมนต์ที่อยู่ใกล้ๆกับตาทองนะคะ นี่เลยนะคะเราจะซูมให้ท่านดูใกล้ๆนะคะเลขอ่างน้ำมนต์ของตาทองนะคะนี่เลยนะคะท่านเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ บางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะในขณะที่บางคนบอกว่าเห็นเลข สามเจ็ดเก้าบางคนบอกว่าสองแปดสี่ บางคนก็บอกว่าสามแปดเก้านะคะในขณะที่สองตัวบอกว่าเห็นหนึ่งศูนย์หรือห้าสามหรือเจ็ดสามประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่ถ้าท่านมองไม่ออกนะคะก็ถ่ายรูปกลับไปดูที่บ้านเหมือน หลายๆท่านที่ทำแบบนี้นะคะ ในขณะที่แผงลอตเตอรี่นี่ถ้าคนไหนไม่เห็นไปดูที่แผงลอตเตอรี่เขาจะเขียนติดไว้เลยนะคะว่าสองแปดสี่ สามแปดเก้า หนึ่งศูนย์ห้าสาม เจ็ดสามประมาณนี้นะคะซึ่งเป็นเลขหยดน้ำตาเทียนจากอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วรายนะคะ นี่คือบรรยากาศการขอโชคขอลาภที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ สวัสดีค่ะ